สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ จัดอันดับ 4v4 นะฮะ ผมอัดมา 4 5 6 7 8 9 คลิปแล้วนะ แม่งได้คิวโคตรน้อยเลยคิวไม่ทันคนอื่นเลย มันไม่เท่เลย แรงสูงก็ต้องทำใจอะนะ ดูดินั่นไง เอาอีกแล้วคิวกันอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ เมื่อกี้แหลกนะ เกือบนึกว่าผมจะตายละ ทุกคนผมมีอะไรจะโชว์ เด้แรงแกนดูดิ มันบั๊กหรืออะไรไม่รู้นะ <coughs> เงียบใครอยู่นาย ไม่ติดหัวเลยทุกคน <coughs> มันไม่ลงมันก็ต้องตาย ชิบหายละ ไม่ตายไม่เอาไม่ตายไม่ตาย ขึ้นบนแทนละ <laughs> กระโดด <laughs> โคตรลัด โอเคสวยอยู่ได้คิวอยู่ โอ้ ไม่ได้คิวอีกแล้ว ปืนขอปืนแล้วกัน เอาเฮ้ยทุกคนมันเหลือตัวเดียวแล้ว ผมไม่ชอบเลยครับนี่กด1-4ได้ผมเลยอยากชอบเลย มันไม่เท่เราไม่ได้ยิงใครเลย ดูดิ อ๋อผมไม่ไหวเลย โคตรเซ็งเลยครับ โอ้โห เอ้ยทำไมต้องคิวกันด้วยวะ ไปเล่น 4-4 ธรรมดาดีกว่าอีก เอาตายตายตาย หมอก damage เยอะกว่ากระสุนปืนอีก โอ้ทนไม่ไหวแล้วไม่ได้คิวเลย อ๋อ เอาอย่างเงี้ยตกลงไปตายป่ะนั่นน่ะ
Nope.
ช็อตไม่เท่อะ ไม่ไหวแล้วกระโดดยอมตายอ่ะ เอ้า
What?
อ๋อนายจะออกไหมมันยิงเพื่อ
What the fuck?
โอ้นาย อุตส่าห์กระโดดลงมาทุกคน โอ้ผมเริ่มไม่ไหวแล้วเด้อ แม่งเอ้ยอุ้ย ขอโทษครับ โอ้ทุกคนดูดิ ก็ยัง MVP อยู่ก็ได้อยู่ ไอพวก damage เยอะนี่คงจะซ้ำศพละมั้ง ลัดเขาซะเยอะเลยเมื่อกี้ โอ้ไม่ได้ช็อตยิงหัวเลยต้องตัดจากคลิปที่อัดอันเก่ามาแล้วมั้ง ไอเกมที่ผมได้ kill น้อยช็อตยิงหัวโคตรสวยอะ โคตรผิว นี่แหละที่ผมต้องการ สวยล้มกันไปหมดละ ชิบหายละ แม่ ระยะจูบหน้าเกือบจะยิงกันไม่โดนอีกอะ มีตัวอยู่แถวเนี้ย ไหนวะทุกคน เฮ้ย มันยิงอยู่ตรงไหนอะ เอ้าไอ้บ้าอยู่ไหนวะ เอ้าทุกคน เจอละ เอ้า โอ้โหทุกคน ไม่ได้คิวอีกแล้ว สวย ล้มกันไปซะ โอ้ ไม่เท่เลย ก็ไม่เท่าไหร่ ก็คลิปนี้เป็นว่ามาแต่แรงเล่นๆแล้วกันนะครับ บาย แรงแก่แล้วนะทุกคนเอาเฮ้ยไม่ทัน จริงๆมันแกนนะครับแต่มันบั๊กเฉยๆบาย เฮ้ยอย่าไปล็อกตัวนอนดิ ไฮไลท์
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งในและไกล
ปรับความเร็วเยอะเกินดูนะผมทำให้ดูเอาเฮ้ย วายตายเลย วายโอ้ตายสองเฮ้ย ไหนวะอ๋อ
ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นก็เล่นเย็น
อัดตัวก็ตาย
โอ้โห
อุ๊ย
นะโมตัสสะ
ชุบกันดี เกมนี้นะขอดีๆหน่อยเถอะ ไฮไลท์